ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการสร้างรายได้แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตหนุ่มรายนี้นะคะเขาไปอุมเราะห์มาที่เมกะ
ค่ะ
ที่ซาอุดิอาระเบียนะคะก็ได้ในส่วนของพันธุ์เมลอนมาเขาก็นำพันธุ์เมลอนเมกะเนี่ยค่ะมาต่อยอดกับพันธุ์ที่เขาปลูกไว้อยู่แล้วจนกลายมาเป็นสายพันธุ์ใหม่ก็สามารถสร้างรายได้ขายแบบออนไลน์อีกด้วยค่ะก็ขณะนี้นะคะก็สร้างรายได้ให้กับเขาเนี่ยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เกษตรกรชาวอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะหรือที่เราเห็นอยู่นะคะก็คือคุณดอเลาะสตืมบาค่ะได้มีการต่อยอดพัฒนาเมลอนสายพันธุ์ใหม่เป็นลูกผสมคิโมจิและพันธุ์จากเมกะค่ะพร้อมกับเปิดจำหน่ายออนไลน์เป็นเมลอนอุมเราะห์64ก็คือเขาไปทำอุมเราะห์มาเมื่อปีที่แล้วนะคะก็กลายไปเป็นพันธุ์เมลอนอุมเราะห์64รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2แล้วลูกสวยน้ำหนักดีขนาดโตแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมด้วยซึ่งทำให้ผู้ที่ชื่นชอบการรับประทานเมลอนเนี่ยสั่งจองเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยค่ะนายดอลลอสตือบานะคะก็บอกอีกด้วยค่ะว่าหลังจากปีที่แล้วเนี่ยประสบ ผลสำเร็จจากการนำเมล็ดพันธุ์เมลอนจากเมกะซึ่งได้จากการไปประกอบพิธีอุมเราะห์ของสอบต.มาผสมไขว้กับเกสรเมลอนพันธุ์คิโมจิจนได้เมลอนสายพันธุ์ใหม่ค่ะก็มีลูกค้าให้ความสนใจสั่งซื้อผ่านออนไลน์เข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะ โดยตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการสร้างโรงเรือนขยายพื้นที่ในการปลูกเมลอนเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเริ่มจากการลงเมล็ดพันธุ์นะคะ ปลูกเมลอนได้ประมาณ 100 กว่าลูกค่ะ ตอนนี้ค่ะผลผลิตกำลังจะออกสู่ตลาดนะคะ ซึ่งแต่ละลูกค่ะ ก็สวยงามแล้วก็ใหญ่มีความสมบูรณ์น้ำหนักได้ประมาณ 2 กิโลครึ่งต่อลูกนะคะ ได้มีการเปิดออเดอร์ให้ลูกค้าได้สั่งจองผ่านทางออนไลน์ โดยใช้ชื่อว่าเมลอนอุมเลาะห์64 ค่ะ และในขณะนี้นะคะ ก็มีผู้ที่สนใจทั้งในจากพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร จังหวัดนราธิวาสและพื้นที่อื่นๆนะคะ รวมไปถึงในพื้นที่ของอำเภอยะหา สั่งจองกันมาบ้างแล้วค่ะ บางส่วนก็ให้ความสนใจนะคะ ในส่วนของรุ่นที่2นี้ก็กำหนดตัดส่งให้กับลูกค้าในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ สำหรับจุดเด่นเมลอนลูกผสม ซึ่งขอบอกเลยว่านอกจากที่ไปได้รับบุญจากการไปอุมเราะห์แล้วก็ยังถือว่าเป็นการหาโอกาสมาต่อยอดอาชีพอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่ถือว่าประสบผลสำเร็จขึ้นอีกขั้นค่ะ สำหรับรอบนี้นะคะ ที่มีการตกแต่งแล้วก็ใช้วิธีการทดลองปลูกดินผสมค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของราคาที่จำหน่ายนะคะ ก็อยู่ที่ผลสดกิโลกรัมละ 100 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่นะคะ 2 โลครึ่งค่ะ ก็จะขายอยู่ที่ 250 บาทค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะเกษตรกรยังได้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอดค่ะก็ทำให้ล่าสุดได้เป็นตัวแทน 4 ศูนย์ 4 ภาคของเกษตรกร 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะ